โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาบอกวิธีการเข้าไปยัง Figma Account ของเรา แล้วก็วิธีการเข้าไปยัง Community เพื่อที่จะดาวน์โหลดใบงานเนาะที่อาจารย์ ให้ตอนที่ตอนแรกจะให้ทำในห้องเรียนเนาะโอเควิธีการก็คือเราเข้ามาที่เว็บ Figma ใช่ไหมคะ figma dot com แล้วเราก็มาที่ปุ่มนี้ ล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ทีเนี้ยหน้าเนี้ยเป็นหน้าเอ่อโฮมเพจของเรา ก็คือเป็นหน้าหน้า account หลักของเราเนาะ ก็วิธีการที่จะเข้าไปหาว่า ไฟล์ที่ อาจารย์ให้ทำอยู่ไหนเนาะ ก็เข้าไปตรงนี้นะคะ explore community ตรงนี้นะ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ พอขึ้นหน้านี้เสร็จให้เรามา search ตรงนี้นะคะ พิมพ์ไป B A A C D หนึ่งห้าเจ็ด week หนึ่ง อ่ะ มันก็จะขึ้นไฟล์นี้มาให้เรากด พอกดไปเสร็จ มันจะขึ้น มาหน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่ะ เลื่อนมาดูก็ได้ เนี่ย มันจะมีพรีวิวให้ดูว่า โอเค หน้าตาของมันเป็นยังไงเนาะ ซึ่งพรีวิวก็เอาไว้ดูว่ามันใช่ไฟล์ที่เราต้องการไหมเนาะ ซึ่ง สมมติ โอเค ซึ่งในตรงพรีวิวเนี่ยเราสามารถคลิกแล้วลากได้เพื่อดู เลื่อนดูนะคะ แล้วตรงนี้ตรงคำว่าเพจมันจะมีให้กด แล้วเราก็เลือกได้ว่าโอเค หน้าถัดไปเพจถัดไปเป็นยังไง เพจนี้เป็นยังไงเนาะ ลองดูได้ เนี่ยแล้วก็ให้ดูว่าข้างล่างมีอะไรก็ไม่มีอะไร โอเค ทีนี้วิธีการจะไปเปิดใน โปรแกรม Figma ของเรานะคะ ก็คือให้กดปุ่มนี้เนาะ Open in Figma อันนี้ กดไปเสร็จมันก็จะเด้งหน้าใหม่ขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็รอรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค พอมันโหลดเสร็จนะคะ จะเห็นว่า มันขึ้นหน้าจอประมาณนี้มาเนาะ ซึ่งโอเค แถบทางซ้ายแถบตรงนี้นะคะ เป็น แถบที่แสดง ถึง layer ต่างๆเนาะ asset ต่างๆที่เขามีมาให้ เนาะ เช่น asset พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ บางบริษัทเขา สมมุติเราจะออกแบบสำหรับ เราจะออกแบบ ยู ไอ สำหรับ แอปหรือเว็บที่เราเขียนบน สำหรับบน iPhone อ่ะมันก็จะมี Asset ที่เป็นไอคอนต่างๆ นานาของ iPhone หรือ iPad หรืออะไรเนี่ยให้เราอยู่แล้วเนาะมีทั้ง Google นะคะ มีมีทั้ง Google Android มีทั้งเอ่อ Apple iOS เนาะแล้วก็จะมีของ Figma เองด้วย ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ อันนี้กลับไปที่ Layer ตรง Layer นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีคำว่าเพจแล้วก็มีหน้าเพจที่เรียกว่า Basic กับหน้าเพจที่เรียกว่า Exercise หนึ่ง ซึ่งถ้าไม่เห็นตรงนี้เนาะให้ไปเช็คตรงเนี้ยตรงคำว่า Basic อ่ะให้ลองกดดู พอกดเปิดปุ๊บมันก็จะมีหน้าเพจขึ้นมาให้เรานะคะ ซึ่งหน้าเพจอันนี้ก็เอาไว้สลับเนาะว่า ว่าแต่ละหน้าเพจอะมันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นเนาะซึ่งมาที่หน้าเพจ Basic ก่อนละกัน มันก็จะมีพวกแนะนำว่าเออปุ่มนี้ทำอะไร กดไปตรงนี้ไปไหน อันนี้สำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปมานะคะ ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ แต่จริงๆมันก็คล้ายๆกันเนาะ แล้วก็บอกว่ามีไฟล์งานที่เปิดอยู่เป็นยังไง สร้างไฟล์ใหม่ทำยังไงเนาะ ประมาณนั้นไปลองดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าเข้ามาในหน้าตัวโปรแกรม Figma ล่ะ จะเจออะไรบ้าง ก็มีอธิบายเหมือนกัน ก็ไปลองดูอ่ะทีเนี้ยฝั่งทางเนี้ยมันเรียกว่า Design Panel ก็คือทุกครั้งที่เรากดเอ่อ element ต่างๆนะเช่นสมมติเรากดกดกดอ่ะหน้านี้ละกัน กดตัวอักษรตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะมี property ให้เราสามารถปรับปรับเปลี่ยนได้เนาะหรือถ้าเรากดตรงนี้ที่มันเป็นเฟรมเราก็สามารถเปลี่ยนขนาดไซส์ได้ เช่น อันเนี้ยมันเป็นสไลด์ขนาดสไลด์ สิบหกเอ่อต่อ เก้าเนาะก็สามารถเปลี่ยนเป็น สี่ต่อ สาม ได้อะไรเงี้ย มันก็จะปรับเฟรมให้เราทันที ซึ่งเฟรมคืออะไร เฟรมก็เป็นเหมือน artboard นะคะ โอเค เข้าไปดู exercise ที่หนึ่งก่อนละกัน ซึ่ง exercise ที่หนึ่งตรงนี้จะให้พวกเราทดลองทำใบงาน สาม ใบนี้เนาะก็ไปลองเล่นดู เช่น ใบงานที่หนึ่งมันจะอธิบายให้ฟังว่า อธิบายให้ดูว่าวิธีการสร้างเฟรมทำยังไงเนาะก็เนี่ยก็ตามนี้เลยค่ะเนี่ยมันบอกว่าเฟรมใน Figma มีลักษณะคล้ายกับ Artboard ในโปรแกรมที่เกี่ยวกับการดีไซน์อื่นๆ เช่น Sketch หรือ Photoshop หรือ Illustrator นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้สำหรับสร้างพื้นที่ Artboard ในการออกแบบของ Figma ซึ่งถ้าเราเข้าใจว่า Artboard ใน Illustrator เป็นยังไง เราก็จะจำได้เนาะว่าในไฟล์ Illustrator ไฟล์หนึ่งเราสามารถสร้างได้หลาย Artboard ใน Figma ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถสร้างเฟรมได้หลายเฟรมเนาะ ซึ่งข้อดีของ Figma อีกอย่างหนึ่งก็คือในไฟล์ไฟล์เดียวอะเราสามารถสร้างได้หลายหน้า แล้วแต่ละหน้าจะสร้างกี่เฟรมก็ได้ เช่นหน้านี้มีจำนวนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ หก เฟรม วิธีการสังเกตว่าเฟรมคืออะไรให้ดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ไอคอนนี้ เนาะถ้าดับเบิลคลิกมันก็จะจะย้ายไปยังเออไปยังเฟรมที่เราต้องการจะดู อันนี้เป็นเพจ ที่ชื่อว่า Basic เนาะก็คือเป็นสมมติเป็นเป็น หน้าหน้าหนึ่งละกันในในแฟ้มนะคะ ก็จะมี เฟรมกี่อันก็ได้เนาะ เพจที่สองชื่อ exercise ที่หนึ่งกลับมาอันเดิมของเรา มันก็จะอธิบายไปว่าเราต้อง สร้างเฟรมต้องทำยังไงบ้างเนาะตัวอย่างเช่น มันบอกว่าวิธีการสร้างเฟรมสามารถทำได้โดยไปกดที่ frame tool คลิกแล้วก็ลากเมาส์เพื่อให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้ว frame tool อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ตรงนี้ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้น ว่าเราเลือกนี้มา ซึ่งมันจะมี preset ที่อยู่ตรงนี้ preset ก็คือเป็นขนาดอะเหมือนเหมือนที่เราเปิด เอ ไอ อะ Illustrator อะมันก็จะมีขนาด ที่มัน เป็น preset มาให้เราแล้ว แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ preset ล่ะเราทำไงก็คือ สมมติสมมติอะตรงนี้เนาะมันบอกให้เราสร้างเฟรมใช่ไหม เราก็สามารถมาคลิกลาก เนี่ยตรงนี้ได้เพื่อที่จะสร้างเฟรม และให้สังเกตว่ามันจะมีความแบบ snap กระกริกระเอ่อกระกริดให้เราดู เนาะพอสร้างเฟรมเสร็จมันก็จะขึ้น ประมาณนี้มาขึ้นชื่อ เฟรมเฟรมนี้มาให้อ่าสัญลักษณ์อันนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ เช่นเนี่ยเป็นเฟรม หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ดับเบิลคลิกแล้วก็ เฟรมสองตรงนี้ก็ได้ ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบอธิบายเกี่ยวกับเฟรมเพิ่มเติมละกัน ซึ่งไปอ่านกันดูนะคะ อ่ะใบที่สองจะเป็นเรื่อง constraint ถ้าใคร ก๊อปจาก community ไปแล้วแล้วมันไม่ขึ้นสิ่งนี้ให้มาก๊อปใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อัปเดตใหม่ให้ละนะ ซึ่ง constraint คืออะไร constraint ก็คือจะบอกมันจะบอก คือเราสามารถกำหนดได้ว่าสมมติเราวางรูปตรงเนี้ย เราจะให้รูปอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาไม่ ไม่ขยายไม่ย่อไปพร้อมเฟรม เราสามารถกำหนดได้นะคะ ไปลองอ่านดู เนาะ ตัวอย่างเช่นสมมติอันนี้เป็นเฟรมชื่อโปรไฟล์ เราสามารถย่อขยายได้ พอย่อขยายเสร็จปุ๊บจะเห็นว่า โอ้ มันมี constraint ของรูปแต่ละรูปอยู่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน แล้วก็จะมี constraint ของไอเนี่ยแถบ menu bar อันเนี้ยชิ้นเนี้ย ว่า มันจะอยู่ท้ายของ เฟรมนี้ล่างสุดของเฟรมนี้ตลอดไม่ว่าจะย่อขยายขนาดไหนก็ตาม นะคะ เป็นประมาณนี้อ่ะ ก็ไปลองเล่นดูเนาะ อ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหน้าหน้าที่สามสุดท้ายนี้เนาะ อ่ะมามา อ่านข้อมูลกันละกัน ก็คือใบงานที่สามเนี่ยต้องการให้พวกเราลองคัดลอกหน้าตาของเว็บหรือแอปที่เราเลือกมานะคะแอปเว็บที่เราชอบมา โดยใช้ Frame Tool แล้วก็ลองใช้พวกการสร้าง shape ต่างๆนานาเนาะตรงเนี้ย ในการทำ คัดลอกหน้าตาเนาะซึ่งรูปภาพจะใส่รูปอะไรก็ได้ เนาะไม่ไม่ซีเรียส ตัวอย่างเช่น สมมติอาจารย์อยากทำ หน้า หน้า ยู ไอ ของของ Spotify โอเค สมมติ สมมติ search ก่อน Spotify สมมติ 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 โอเค สมมติ หน้าตา Spotify ใน มือถือ เป็นประมาณนี้ อืม ดูนะ โอเค สมมุติอาจารย์ไป แคปหน้าจอมานะว่า Spotify ใน มือถือหน้าตาเป็นยังไงเนาะตัวอย่างเช่น มาไหมนะ ตัวอย่างเช่น อาจารย์ไปแคปมา หน้าตา Spotify เป็นประมาณนี้เนาะ วิธีการสมมติอาจารย์อยากจะ copy หน้าหน้านี้ใช่ไหมคะวิธีการก็คือหนึ่งต้องสร้างเฟรมก่อนก็คือไปกดที่นี่ เฟรมเนาะแล้วก็ลองลากทับเลย โอเคเป็นประมาณนี้ แล้วก็สามารถ คือพอเป็นอย่างเงี้ยรูปข้างในอ่ะมันอยู่ในเฟรมนะคะให้ดู layer อาจารย์ก็จะรูปนี้ออกก่อนเพื่อที่เราจะได้แยกกันว่าเฟรมของเราจะเป็นสิ่งที่เรา copy แล้วอันเนี้ยก็จะเป็น รูป reference ละกันว่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคขั้นตอนแรกใช่ไหมอาจารย์ก็จะต้องไปสร้าง สร้าง ประมาณนี้ก่อนว่ามันจะเป็นรูป ศิลปินตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีชื่อตรงนี้ วิธีการสร้างชื่อโอเค กด คลิก ซาบีน่า เนี่ยก็สามารถย่อขยาย ขอบมันได้ปกตินะคะแต่ตัวหนังสืออ่ะมันจะมักจะไม่ค่อยมาด้วยเพราะฉะนั้นให้เราไปเปลี่ยนตรงนี้ ตัวอักษรเนาะ น่าจะฟอนต์ประมาณนี้ โอเค อ่ะ คลิกเล็กๆน้อยๆ สมมติมันเป็นอย่างเงี้ย เราอยากให้มันยาวไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ วิธีการก็คือ ให้กดอันนี้ก็ได้ เนี่ย มันก็จะเด้งมาให้เราละ หรือถ้าเกิดว่าขอบเรามันใหญ่เกิน เราสามารถกดนี้ได้ ให้มันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ โอเค ก็กะว่าประมาณนี้ อ่ะ เปลี่ยนเป็นตัวหนา จะ โบ เปลี่ยนเป็นโบ ตึ้ง ประมาณนี้ไหมนะ ถ้า ถ้าวิธีการเนาะ อันนี้คือซูมเข้าซูมออก ก็คือตัว ตัวลบกับตัวเท่ากับปกติ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเท่ากันจริงๆ ใช่ไหมคะ วิธีการเราสามารถไปเปิด อืม ก็คือสามารถสร้างเส้นก็ได้อะ เนาะ ว่า โอเค เราจะมีเส้นที่อยู่ประมาณนี้ ให้รู้ว่า โอเค เส้นนี้เนาะ เป็นไกด์ไลน์ให้เรา ว่า โอเค ตัวหนังสือ ตัวท้ายต้องอยู่นี้ ตัวบนต้องอยู่ประมาณนี้ โอเค ถ้าเกิดว่ามัน line spacing มันไม่เท่ากันใช่ไหม ก็อาจจะแบบ โอเค ขยาย ลายตรงนี้ก็ได้นะ วิธีการคือสามารถกดค้างเนาะ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เนี่ย เลื่อน เลื่อนไปทางซ้ายขวาได้ เพื่อให้มันตรง โอเค ประมาณนี้ละกัน ตัวหนังสือ อ่ะ ก็ อืม ไม่แน่ใจว่าใช้ฟอนต์อะไร แต่ว่า เดี๋ยวลองหาก่อน เอาที่คล้ายๆกันโอเค สมมติ สมมติแล้วกันว่า สมมติแล้วกันว่าฟอนต์มันอันเดียวกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่ะ สมมติเป็นฟอนต์ประมาณนี้ละกัน โอเค เอาเป็นตัวไหน ไม่มีด้วย โอเค เอาใหม่ อืม มันน่าจะมันไม่ใช่โมโน มันฟอนต์อะไรนะ โอเค เป็นประมาณว่าตัวนี้แล้วกัน สมมุตินะว่ามันถูก สมมติว่ามันฟอนต์เดียวกันแล้วกัน ย่อหน่อยตึ้ง ขยับขึ้นหน่อย สมมติติดลบแปดลบสิบสอง ตรงนี้ไม่ได้หรอ โอเคถ้าไม่ได้ก็ แยกกันออกมา กด คอนโทรล X ตึ้ง แล้วก็ copy ออกมา วิธีการอ่ะใช้ได้ คล้ายๆกับ เอ ไอ เลยเนาะ shortcut ต่างๆ มันจะมีแค่ บางอันที่แบบ ไม่ ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ แต่ว่าใช้งานไม่ยากเลย สมมติอ่ะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมี ตัวอักษรตรงนี้ใช่ไหม ก็กดตัว T ก็ได้ shortcut T เจ็ดสิบเก้าจุดห้า million monthly อ๋อเราจะเป็น mono mono ไปซื้อ mono อะไรที่คล้ายๆบ้าง โอเคลองเป็น mono regular อันนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถ ย่อขยายได้นะคะโอเคประมาณนี้ หรือว่า สมมติตัวมันแล้วกันอ่ะ ก็เหมือนเดิมสามารถ ลากมา ให้มันอยู่ประมาณนี้ ซูมเข้าซูมออกอ่ะ โอเคสมมติเป็นประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทำไปเนี่ยทำไปทำ เช่นกลมๆสีเขียวอ่ะสมมติอยากจะให้เท่าใช่ไหมก็มาคลิกลากตรงนี้ก็ได้ กลมๆสีเขียวประมาณนี้ สีนะคะสมมติอยู่ประมาณนี้สมมติประมาณนี้กันสีก็เนี่ยให้กดตรงนี้เนาะแล้วมันจะมีที่ดูสีก็จิ้มไปเลยตึ้ง เป็นสีเราเรียบร้อย ทีนี้มันมีตัวเพลงข้างใน สามเหลี่ยม หมุนตึ้งตึ้งตึ้ง อยู่ข้างหลังเอามาข้างหน้า ซูมซูม กดชิปค้างมันก็จะเป็นสัดส่วนที่เราต้องการ โอเคประมาณนี้แล้วก็มีโค้งบนเล็กน้อย โอเค เป็นประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้โอเคสีดำจิ้มตัว ไอ จิ้มสีตัวสี แล้วก็คลุมแล้วก็อาจจะแบบตัดให้มันกึ่งกลางอะไรก็ว่าไปเนาะก็เนี่ยก็ทำไปเรื่อยเป็นประมาณนี้ นะคะไม่ยาก ก็วิธีการส่งเนาะโอเคสมมติทำเสร็จละวิธีการส่งก็คือเนี่ย ให้เราไปกดแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วให้ไปกด copy link ก็ได้ตรงนี้ copy link แล้วเอาลิงก์ตรงนี้ไปโพสต์ในทีมของเราเนาะตัวอย่างเช่น เปิดทีม สมมติเปิดทีม โอเค การบ้านไปส่งตรงนี้นะคะ week ที่หนึ่งอ่ะเป็น assignment สมมติสมมติเป็น เลือกใครดี อ่ะพลดาสมมติพลดาอาจารย์เป็นพลดา อาจารย์ก็จะเข้าไปส่งใช่ไหมวิธีการก็คือเนี่ยให้กด attach แล้วมันจะมีลิงก์ให้ใส่นะคะก็ใส่ไปปึ้ง attach ไปกด attach ไปแค่นั้นเลยแล้วก็ตามที่บอกนะคะให้แคปหน้าจอมาด้วย เนาะแคปหน้าจอใน Figma มาด้วย ว่าโอเค หน้าจอเราเป็นอย่างนี้ลิงก์ที่ส่งเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งแค่นั้นแล้วก็ส่งเลย โอเค